โหล test โหล test พี่อาร์ตได้ยินไหมครับ โหล test โหล test เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับเจมาโตะนะครับ
เดี๋ยวจะให้พี่อาร์ตโอนเพชรให้ก่อนหนึ่ง ทุกคนรอแป๊บ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่รอเล่นเกมรอสักครู่นะ ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการ แฮ็กเพชรนะครับ จะสอนวิธีการแฮ็กเพชร สำหรับน้องๆคนไหนที่ อยากรวยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมเพชรนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่อาร์ตโอนเพชรให้ก่อนหนึ่ง อ่ะ น้องๆครับ ดูเพชรพี่ด้วยครับ ดูเพชรพี่ด้วย ดูเพชรพี่ด้วย เมื่อกี้ใครบอกพ่อเล่เพชรน้อย เมื่อกี้ใครบอกพ่อเล่มีเพชรน้อย เมื่อกี้ใครบอกเพชรน้อย ขอเสียงหน่อย <laughs> อะไรเนี่ย เป็นไง เป็นไง เมื่อวานพ่อเตะผมออกขอโทษที <laughs> ไหนบอกกำลังจะพูดเลย ส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้หน่อย จะโกหกไปถึงไหนของ GM มาโต
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
เฮ้ย capture ใครอยากได้เพชรเยอะ capture บาป ดูเพชรพี่ด้วยครับน้องๆดูเพชรพี่ด้วย จะคุยอะไรอะดูเพชรพี่ด้วย เกรงใจเพชรพี่หน่อย น้องๆจะคุยอะไรเกรงใจพี่หน่อย ใครมีเพชรเยอะดูก่อน ก็ไม่อยากจะคุยอะครับ บ้านรวยอะครับ บ้านรวยอะครับ ดูเพชรพี่ซะก่อนนะครับ น้องๆอยากจะได้ตัวละครอันไหนก็บอกพี่ได้นะครับ พี่เป็น GM อะครับ <laughs> พอได้ไหมพอได้ไหมตายแล้วคิดว่าจะจริง <laughs> พอเล่โกงพอเล่โกง <laughs> นี่อันนี้ GM โอเล่ GM โอเล่ครับ เป็นไง GM โอเล่ก็มาGM โอเล่ครับ GM โอเล่ วันนี้ผมอยู่ตัวเมืองขอนแก่นอดเล่นกับพ่อเลย อ้าว ไปเที่ยวเหรอ หรือวันนี้ไปเรียนสวัสดีพี่เอกครับ พี่เอกอยากได้ตัวละครหรือว่าอยากได้ ชุดอะไรไหมครับ หรือว่าจะเอาบัตรเปลี่ยนชื่อสัก 1,000 ใบเดี๋ยวโอนให้นะครับ อย่าทำตามน้องๆ <laughs> ของดีของดี ของดีมีประโยชน์เห็นไหมเห็นไหมลีโอเห็นเพชรพ่อยังเนี่ยดูเพชรพ่อแล้วก่อนเป็นไงลีโอถึงก็ตะลึงเป็นไง เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน99 ล้านนะน้องๆ99 ล้านนะครับ รวยไม่รวยก็ดูเอา น้องๆคนไหนที่อยากได้เบอร์โทรของพี่นะครับก็สามารถติดต่อได้หลังไมค์นะครับ ก็แบบว่ามีเพชรอยู่99 ล้านนะครับน้องๆน้องๆคนไหนที่สงสัยนะครับว่าพี่เอาเพชรมาจากไหนก็บ้านรวยครับบ้านรวยเติมครับใช้เศษเงินบนหลังตู้เย็นเติมไปนะครับ นะ เศษเงินหลังตู้เย็นนะครับเติมไปก็เติมวันละนิดๆหน่อยๆสุ่มวันละล้านสุ่มวันละล้านยังชิวๆเลย มาแล้ว พี่บอมอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวผมโอนเพชรให้ อยากได้อะไรกันไหมเอ่ยเดี๋ยวโอนให้สักคนละ10,000 20,000เพชร พ่อเล่ขอเศษตังค์เติมเกมหน่อยครับ น้องๆอยากได้เท่าไหร่สักคนละ10,000เพชรไหมอ่ะ น้องบอกตัดเนียนไม่ได้ตัดอย่าปักปั๊มพ่อเล่ดิไม่ได้ตัดเลยนะครับอันนี้ของจริง ของจริงจริงจริงๆเลยไม่โกหกพ่อเล่ไม่โกหก ไม่โกหกด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญเราไม่โกหก ไม่โกหกครับไม่โกหก ไม่โกหกด้วยไม่เชื่อถามพี่ว่านเพราะพี่ว่านเป็นคนสอนครับ GM จริงหรือเปล่าเนี่ยตัวจริงครับอันนี้ก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับน้องๆส่วนมากสังเกตง่ายๆนะครับใครที่เป็น GM นะครับ คนที่เป็น GM นะครับ1อันดับ1เลยครับ อย่าไปดูอย่าเพิ่งดูที่เพชรนะครับใครที่เป็น GM นะอันดับแรกเลยครับที่น้องๆจะต้องสังเกตครับ GM ทุกคนนะครับอันนี้สาระนะขอสาระนิดนึงนะครับ ใครที่เป็น GM นะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนแอบอ้างเป็น GM เยอะมากคนที่เป็น GM คุณสมบัติขั้นแรกเลยนะครับก็คือต้องหน้าตาดี <laughs> GM ต้องหน้าตาดีนะครับแล้วก็ต้องมีเพชรเยอะ ต้องมีเพชรเยอะแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยต้องมีเพชรเยอะๆอย่างนี้ข้อที่2มี2ข้อดูง่ายๆต้องหน้าตาดีนะครับแล้วก็มีเพชรเยอะ <laughs> ถูกใจถูกใจ ดู stream แล้วปวดจิต <laughs> ดีชอบใจได้แกล้งคนดูชอบใจชอบใจ เปิดเลขทีมดีกว่าปะ มาแล้วบักปอนยมโลกอีกหนึ่งคนนาคีวินโอเคอ้าวนาคีวินไปไหนวะอ้าวลิฟต์มาแล้ว
พี่เล่ครับพี่เล่
ครับผมครับผม
ส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้ผมหน่อยครับ
หนูชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ ปอนครับ
ตอนนี้พ่อส่งไม่ได้อ่ะมันบั๊กอ่ะ มันติดบั๊กก็ดิ
พ่อส่งอะไรได้
ฮะ
พ่อส่งอะไรได้มั่งอะ
เอออ่ะเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย บั๊กก็ดูเดี๋ยวเพชรพ่อหายไปเฉยเลยตอนนี้หนูดูหน้าจออยู่ปะ
ดูครับ
เออเนี่ยเพชรหายไปเฉยเลยดูดิ GM เขาดึงเพชรพ่อคืนอะ โอ้ไม่ไหวเลย GM อ่ะ
เอา
เออดูดิดู GM ทำกับพ่อดิ ไม่ไหวเลย GM อ่ะ เดี๋ยว
พ่อ
ครับ
เนี่ยเพชรพ่อโอ้ดูเพชรพ่อดิ
ใช่อะดิเมื่อกี้ยังอยู่เยอะอยู่เลย GM ดึงของพ่อคืนไปอีกอะมันติดบั๊กแน่เลยอย่างเงี้ย
โอ้เพชรพ่อมี99 ล้านละ58เฉยเลย
GM มาดิ GM เขาโกงพ่อ GM โกงเพชรพ่อหายไปเฉยเลยเมื่อกี้ยังมี99ล้านอยู่เลยอะไม่ไหวเลย GM เนี่ยเอาเฮ้ยยังไงเนี่ย GM เนี่ยเฮ้ย GM งอนเอาไปแล้วต้องให้โมโห GM เนี่ย เดี๋ยวต้องไปแก้แค้น GM ซะแล้ว บับนะเนี่ยบับ อะไรกันพี่ว่าน เมื่อกี้ยังมี99เพชรอยู่เลยเฮ้ย GM ทำแบบนี้กับผมได้ไง GM
GM ดู GM ทำกับพ่อ
เดี๋ยวต้องคุยกับพี่อาร์ตเท่าหน่อยละพี่อาร์ตฮัลโหลพี่อาร์ต
สวัสดีครับเจมาโตะนะครับเจมาโตะนะครับวันนี้ก็เป็นตอนที่ 55 แล้วนะ
ดู GM อาโตะทำกับพี่ดิ
เออใช่ใช่
ทำ 99 ล้านหรือ58มันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่อะดิ เออมีน้องชื่ออะไรเนี่ยน้องปอนเออถามไปแล้วนี่หว่าน้องปอนเข้าใจพ่อเล่คนเดียวเองนอกนั้นไม่มีใครเข้าใจพ่อเล่เลย เดี๋ยวพ่อต้องไปเคลียร์กับ GM ก่อนแล้วเนี่ย
GM มาโอ้ ทำร้ายพ่อเล่
เดี๋ยวหรือถ้าน้องปอนรีบน้องปอนขอพี่ลิฟก่อน เดี๋ยวให้ GM อีกคนหนึ่งส่งให้
ครับ
เขาชื่อ GM ลิฟ
พ่อเล่ผมมีอะไรจะบอก
อ่ะมีอะไรจะบอกเลยครับ
เมื่อเช้าอ่ะผมอ่ะเติมรายอาทิตย์ใช่ไหมผมรับเพชร60เพชรอ่ะ แล้วมันมีตู้สุ่มไอวอลมาใช่ไหมที่9เพชรอ่ะที่ในลักกี้อ่ะ ผมสุ่มทีเดียวได้เลยอ่ะ
ได้อะไรได้อะไร ฮะ
ไอวอลครับ
อุ้ยอุ้ยไอวอจ็อกเกอร์เหรอ
ครับ
เฮ้ยโชคดีโชคดีจังเลย
9เพชรโอ้ กรีดลั่นบ้านเลย
9เพชรทีเดียวได้เลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องโกงเขาเปล่าโกงเขาเปล่า
ไม่ได้โกงครับผมก็สุ่มตามธรรมดา
เอ้ยโกงแล้วเดี๋ยวพ่อเล่ให้ GM เอาคืนนะทั้งนั้นน่ะ
เอาผมโกง
ฮะ
ผมไม่ได้โกงอ่ะ
เอาแล้ว
ผมเอาบัตรนี้กับไอ้นี่ออกอ่ะ
อ้าวน้องปอนเอาแล้วน้องปอนสุ่มทีเดียวได้ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่สิ GM ให้ผมเอง
เดี๋ยวพ่อเล่ต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนแล้วล่ะ
เขาตรวจได้เลยเพราะผมไม่เคยโกง ผมสุ่ม จริงอันอื่นนะผมสุ่มเป็นร้อยร้อยเพชรอะ ผมไม่เคยได้ของดีเลยอันนี้สุ่ม มันเป็นรอบพอดีมันถึงรอบมันพอดีเลย
อ๋อได้ทีเดียวได้เลยใช่ไหม
ครับ
พ่อเล่พ่อเล่พ่อเล่โกหกเด็กแล้ว
อะไร GM ลิฟ GM ลิฟอะไรใครโกหกใคร
โอ้ผมสุ่มสองควงไปทั้ง10 กว่า ผมได้ไม่ถึง10 วัน แล้วผมได้10 กว่าวัน
ไม่ได้ถาวรนะเหรอ
ได้เลย
ได้ถาวรแล้วยัง
ยังครับสองควง
หนูอยากได้ถาวรไหมลูก
เอาไหนพ่อเล่ไหนเอ็นวีเดีย
เอ้าก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้นะ
อ้าวไม่ใช่ผมชุดขาวนี่
อ่ะ
ไหนอะ
เพชรพอเลยโคตรเยอะที่จริงอ่ะ
GM มาดิไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาหวัดดีน้องต้ากฤษดาครับหวัดดีนักมวยครับ คิดถึงเหมือนกัน หวัดดีน้องลอกิเยาะครับเล่นด้วยได้เลยครับหวัดดีน้องเบนซ์ด้วย
เมื่อเช้าผมโคตรดวงดีเลย
ยังไงดวงดียังไง
ไอ้วอได้ทีเดียว
พ่อเล่ก็โกหกเด็กเกิน
อะไรล่ะครับ GM ลิฟอย่าปั่นผมดิครับ GM ลิฟ ถ้าน้องปอนอยากได้ซองควงนะครับติดต่อที่
โอ้พ่อเล่
GM ลิฟได้เลยเพราะว่าเขาดูแลเรื่องซองควงอยู่
โอ้โห โอ้ผมไปดูแลตอนไหนเดี๋ยวพ่อเล่โอ้โห
โอ้โหเกือบพลาดโอ้โหไม่ไหวเลยน้องลิฟไม่ไหวเลย จะบวกไอ้โทเค็นผมอีกแล้วอ่ะ
เขาเล่เป็นญาติกับ GM เหรอหรือเป็นเพื่อนกัน
พ่อเล่เป็น GM ด้วยครับ แล้วก็เป็นเพื่อนด้วยเป็นเพื่อน GM ด้วยเพราะว่าพี่ลิฟเขาก็เป็น GM ด้วย
โอ้ผมเป็นตอนไหนเนี่ย
ก็แต่งตั้งให้เมื่อกี้นี่ไง
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยบอกเลยวันนี้ผมโคตรรวยเลย ได้โทเค็นเพียบเลย
เพจเยอะเนาะพ่อเนาะ
ผมได้3 อันแล้ว
ถ้าผมเป็นพ่อเล่นะผมจะส่งของนี่แบบ
3หรือ
โอ้ในโดนเต็มเลยพ่อ
คนเหรอ
ใช่
อย่าไปหยองอย่าไปหยองเดี๋ยวพ่อวิ่งหนีก่อน
โดนมันเป็น ในโดนมีสิบเป็น10ตัวเลยพ่อ
บอทหมดเลยบอทหมดเลย
โอ้เต็มเลยค่ะ
บวกเลย GM ลิฟ GM ลิฟบวกเลยครับ GM ลิฟ
เกม
ดูพ่อเล่นี่ไม่มีสาระแต่ความหมาย
ผม
อย่าไปเน้นสาระแล้วกันวิธีสังเกตง่ายๆคนที่เป็น GM นะครับ ใครเป็น GM คนนั้นเพชรเยอะหน้าตาดีนะครับ ถ้าหน้าตาดีแล้วเพชรน้อยก็ไม่ใช่อีกอะต้องหน้าตาดีด้วยแล้วเพชรเยอะด้วยนะครับเหมือนพ่อเล่นี่แหละ แล้วก็ต้องเล่นไม่เก่งด้วยนะครับอันนี้คือคุณสมบัติทั้ง3ข้อของ GM นะครับ
พอเล่เอาเข้าตัวเองหมดเลยอะทุกอย่างเลยอะ
เดี๋ยวผมจะปลดตำแหน่งของ GM Lip แล้ว
<laughs> โอ้โดนปลดตำแหน่งแล้วโอ้โหสวยแล้วกู
เดี๋ยวผมจะปลดตำแหน่งของ GM พอเลยต้องสับสโคบยิง
เออ ใครเปิดเสียง stream
ตาต้า
เขาเล่มีคนเปิดเสียง stream
เล่ครับ
อีกแล้วอ่ะ
ครับครับ
พ่อเล่
น้องปอนว่าไงปอนว่าไง
พ่อเล่ เนี่ย
เฮ้ย
เอา ผม ผมขึ้น ลืม
เอามัน อย่ามาโลกข้ามมัน
โอ้หัวทุกเม็ดเลยพ่อ SVD
เฮ้ยลิปโปแล้วเดี๋ยวผมจะรายงานกดรายงานลิปนี่แหละ
พ่อเล่อยู่แคน GM ป่ะครับ
อ๋อไม่ครับเพราะเล่อยู่แคนตัวเองครับ
เดี๋ยวตอน2 ทุ่มผมจะเทสแคน
ได้เอ้ยไม่ถึง2 ทุ่มนะ ประมาณทุ่มหนึ่งอะประมาณทุ่มหนึ่ง
แต่ผมกดติดตามก็กดกระดิ่งพ่อเล่ไว้แล้วแต่มันก็ขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อได้บางทีมันไม่แจ้งเตือนนะ
ผม test clan ทีไรนี่ผมเข้าไม่ทันทุกทีเลย
แล้วพ่อเล่เจอคน
ลิฟออนไว้เดี๋ยวให้ทิกเกอร์เชิญ
โอเคครับ
พ่อเล่ค่ะชนะไฟพ่อเล่กี่เพชร
อันนี้ต้องถามทิกเกอร์ทิกเกอร์เป็นคนสุ่มอ่ะ
คาตานะไฟของผมหมดไป2,000กว่าเพชรยังได้
ผมของผมพันเพชร โอ้ไม่เช้าโคตรดีใจอ่ะ
อ้าวยิงพี่ก่อนนะยิงพี่ก่อนนะ
ผมโดนหัวทุกเม็ดเลยวะเนี่ย
เกมละ20อ่ะพอเล่ใครแพ้
เอ้า ใครฆ่ามันนะ
ผมกล้านี่แหละ
โอ้จบเลย
โคตรเกมค่าเยอะสุดเลยอ่ะ